สำบายดีพี่น้อง โอ้เสียงกลองยาวซะมาม่วนแท้ เวทีเฮาก็แล้วแล้ว เอ้าบุญบ้านนี้คือมีแต่เด็กน้อยเด้น้อง
บอกเขาจะเด็กน้อยมาได้เลยแม่
<laughs> โอ้บ่แม่นเขามาอันนี้
เออ
ไปถามเขาเบิ่งเกิน
ลาแม่แม่เนี่ย
เออ เวทีเฮาแล้วแล้ว บรรยากาศบ่ายๆพี่น้อง โอ้ยลุ่นแม่บักละ ว่าเก็บขยะแน่ลูก อยู่ไปแล้ว
โอ้ยยี่สิบละอันนี้ยี่สิบ
ได้จักบาทได้จักบาท โอ้ ได้จักบาทละลูก
เอาทางเหลียงที่ละลูก สองห้าสิบสี่เฮ้ยรักรัก
นั่นดีบาทหนึ่งลูก
ไม่ได้ครับดินบอก
ยี่สิบแปดบาท
โอ้ย มันมีแต่อันละบาททีละ มันเลยได้หน่อยมันมีสองบาทเจ้ มันมีอันละสอง อันละสิบก็มีติ เก็บไหมลูกเก็บขยะนี่เนาะ
ถังขยะอยู่ไหนล่ะ
ตรงยัง อยู่เงียบไม่เงี้ย ตรงแล้ว ตรงแล้ว
เออ
เว้ยมึงนั่งเลย
ไหนล่ะถุงขยะ
ตีแล้วอ่ะ
ถุงขยะ ยังวันเดียวแท้ จ้าถุงขยะมา เร็วกูยัดใส่เก็บด้วยนี่ เร็วเร็ว เก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็
โรงเรียน
นี่ยัง อ่านมือด้วยนะ ยา บ่แล้ววีมานั่ง นี่ยังอ่ะ
สีบแต่ฟังอยู่นะ
<laughs> แกะได้แล้ว
แต่เจ้าบาทนะลูก
ในบาทเดียวครับ
บ่ครับอันละบาทบ่ครับ อันนี้อันละห้าบาทบ่ครับนี่
ห้าบาท
อันนี้อันละบาทบ่ครับ
มาแล้วทางนี้บัดนี้ เที่ยงกันเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็หลวงปู่ เสียงดนตรี เพิ่นอยู่ไสปอมแปม เสียงเพิ่นตีกลองอยู่ทางใด
โอ้ยน่าจะเปิด
ให้เพิ่นเก็บซะล่ะแม่แม่ญาติเพิ่นบ่ไหวดอกแม่บ่กล้าย้านนั่นเพิ่นตำ แม่บ่กล้าญาติดอก แต่อยู่บ้านแม่ก็บ่ แต่อยู่บ้านแม่ก็บ่กล้าแม่ย้านเขาตำ
หน่วยมันไม่เห็นเนาะมันเรียนต่ำ
เด็กน้อยมันนั่นเขาเก่งเขาผู้น้อย มันไวพร้อมเด็กน้อย ไฟสิขึ้นไฟแล้วพี่น้อง บรรยากาศทางนี้ก็เพิ่นเตรียมไถแห่ แห่นาคพี่น้อง ว่าเฮ้ยบักลาได้จักบาทแล้วลูกเอ้ย กำมาพุ่นละถุงพุ่นละถุงแถว่า บรรยากาศค่ำๆแล้วก็ลุ่มแล้วก็หนาวพร้อมพี่น้องเอ้ย น่ะเสียงกลองยาวพี่น้อง
มองนี่เลี้ยวไปได้บ่จ้ะเข้าไปนี่เลี้ยวไปได้
ไปได้อยู่แม่
มาจ้ะ
นี่ไปคางกันศาลานี่จ้ะย่างไปคางศาลา
แม่จะไปเข้าห้องน้ำ
จ้ะ ไปคางศาลานี่แม่ หนาวบ่แม่
จ้าพอใครอยู่เติมเอง
<laughs> กันอาบนั่นก็สิหนาวเนาะ อาดผู้สาว กองยาวเพิ่น กำลังมา เพิ่นสิมานี่บ่พ่อ
มานี่แล้วไป
อ๋อ
ยังบ่ทันฮอดสี่แยกอยู่ <laughs> เที่ยงคืนสิฮอดบ้านข้อย
ซุมเต้นเต้นลัดทางไว้บ่
ว้ายบ้านนี่มันบ่ได้ธรรมดาเด้
<laughs>
งานเจ้าเทื่อก็บ่อยพุ่นแหล้ววังสองทุ่มสามทุ่มกันออกวังบ่ายสองนี่
กองยาวบ้านเฮาเองเด้อติพ่อ
ของยาวมาแต่พูนแต่ซั่นกัน
โอ้
สารคาม
โอ้
ของยาววิทยาลัยเขา
จ้า
จ้างมาสามหมื่นเลย
อืม
กินยาแก้แพ้นะไข้
<laughs> หมอลำไข่ หมอลำไข่หลายพ่อเอ้ยมันแปดกัน
ว่าแล้วอากาศเปลี่ยนอากาศ
ทั้งอากาศเปลี่ยนนำ บรรยากาศใกล้มาใกล้ๆจั่งสิย่างมา บ่มาฮอดง่ายเด้อ ลัดกองยาวพ่อ อาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง